เมื่อฮอร์โมนพุ่งพล่าน
สวัสดีครับ ผมชื่อแม็ก ผมคือวีรบุรุษนักบิด และนั่นก็คืออ้ำมันเป็นแชมป์ของที่นี่
วัยรุ่นวัยคะนอง
ขากลับอ่ะ เราไปส่งปะ
เรามากับพี่อ้ำถ้าจะให้เรากลับด้วยอะไปชนะพี่อ้ำให้ได้ก่อน
จุดเปลี่ยนของชีวิต
ฉันท้อง
นี่มี่เมียฉัน
เรียกมี่เฉยๆก็ได้ค่ะ
ฉันเคยเตือนแกแล้วใช่ไหมวันวันเอาแต่แว้นแว้นแว้นเห็นไหมเป็นเรื่องจนได้
โหป้า นี่ก็เมียฉัน เด็กในท้องก็หลานป้านะ
หรือว่าเราจะเอาออก
เราไม่ยอม ถึงจะลำบากแค่ไหนอ่ะเราก็จะเลี้ยง
ไหนบอกว่าจะไม่แว้นไง
ก็บอกว่าไม่ได้แว้นไง
ป้าเห็นแกมาตั้งแต่เด็กๆก็เพิ่งจะเห็นแกเป็นผู้เป็นคนได้ตอนที่มีลูกมีเมียนี่แหละ
รถอะซื้อใหม่ได้ แต่มี่กับลูกอะ
บันทึกกรรมเสาร์ที่
ซื้อใหม่ไม่ได้นะ
25 มกราคมนี้แว้นทั่วประเทศ
เลือดร้อยสุดได้แค่นี้แหละพี่ <laughs> ผมเดือดร้อนจริงอะพี่ เรียนผมก็ไม่ได้เรียน เมียผมก็ท้องอะพ่อผมก็พิการน้องสาวยังปัญญาอ่อนอะ
รับละรับละรับละ